มาหาเบิ่งปูอีก เลาะเบิ่งปูกันนะ ได้บ่มื้อนี้ หม่องหนึ่งก็ลงเอาเข้าดีดอกเครื่องหนึ่งแล้ว เทื่อที่สอง เทื่อที่สามแล้ว จั่งใดจั่งมาแผ่กะด้อกะเดี้ย ต้นใหม่ต้นเก่าขึ้นอีก เอ้ย มีปูบ่เนาะ สิไปนำกูแท้นี่ล่ะบัดนี้ ไปนี่ ไปนี่ก็จะโค้งพุ้น กลับขึ้นมาเถียงนา สิได้บ่ <laughs> อุ้ย ห่ามึงเอ้ย <laughs> กัดเจ็บตายมัน <laughs> ยังได้ไม่หนีบกลับโลด นี่มันได้มือสอยมันน่ะ ได้หามันนี่ ต้องมอง ยามมื้อเช้าค่อยขึ้นกูแท้ดี ถืกน้ำหมอกขึ้นมาอยู่ต้องมองแต่แมงอยู่ ไม้แต้หลังไว้ แต้หลังไว้เอา ปูน้อยดองน้ำปลา <laughs> ปูน้อย มันน้อยปูใหญ่ ได้หลายปานใดก็บ่พอโลง่าย อันปูใหญ่ เก้าตัว 10 ตัวก็พอโลแล้ว นี่ปูน้อย เอ้า ไว้แท้ โอ้ โอ้ย หกคู่นี่ วนๆ เวียนอยู่นะ ไอ้ของนี่แหละ ไปนาผู้อื่นดอก หาอยู่หากินอยู่นี่แหละ ปูน้อย แดดฮ้อนเหลี่ยมตา เซาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง